สวัสดีครับผมวันนี้กลุ่มของพวกเราครับผมจะมา present เรื่องการทำงานของ Lex และก็ Yacc นะครับผม Lex นะครับหรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่า Lexical Analyzer เป็นเครื่องมือที่ใช้เพื่อตรวจจับรูปแบบเหมือน Pattern Matching จาก Input ที่อ่านเข้ามาทีละอักษร ได้เป็นโทเค็นต่างๆ ผลลัพธ์ที่ได้จาก Lex เป็นชุดคำสั่งย่อยจากภาษา C ชื่อ yylex มักเรียกอีกอย่างว่า Scanner ส่วน Yacc นะครับผมหรือเรียกอีกอย่างว่า Yet Another Compiler Compiler เป็นเครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์ความสัมพันธ์ ผลลัพธ์ที่ได้จาก Yacc เป็นชุดคำสั่งย่อยภาษา C ชื่อ yyparse มักเรียกอีกอย่างว่า parser นะครับ การทำงานของ compiler นะครับผม โปรแกรมต่างๆ ที่มี input ในรูปแบบโครงสร้างหรือ structure จะแบ่งการทำงานเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ คือ ส่วนแรกคือ Lexical Analysis หรือ Lexing มี input เป็น Lex Specification File ไม่ได้เรียกว่า source code ซึ่งใน Lex Specification จะมีส่วนย่อยใช้อธิบายโทเค็นให้ Lex รู้และเข้าใจว่าส่วนใดควรแบ่งอย่างไร ถูกจัดอยู่ในกลุ่มใด ตลอดจนส่วนใดควรเปลี่ยนแปลงอะไร หรือเรียกว่า regular expression ซึ่ง Lex จะแปลง regular expression เหล่านี้ให้อยู่ในรูปแบบ lexer หรือว่า scanner สามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ การทำงานของ compiler นะครับผม ในส่วนที่ 2 เราเรียกว่า parsing หรือว่า syntax analysis เป็นการค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างโทเค็นเช่น expression หรือ statement หรือว่า declaration block procedure เป็นต้น ซึ่งรายการของกฎต่างๆ ที่ทำให้ parser เข้าใจความสัมพันธ์เหล่านี้เรียกว่า grammar ซึ่ง Yacc ก็คล้าย Lex ที่เป็นโปรแกรมบน Unix ทำหน้าที่แปลง grammar เหล่านี้เป็น C routine ซึ่งก็คือ parser นั่นเอง และส่วนสุดท้ายก็คือ การแปลความหมายออกมาเรียกว่า semantic analysis ซึ่งเป็นหน้าที่ของ compiler ภาษานั้นๆ จัดการครับผม
โครงสร้างหลักของไฟล์ input ของ Lex กับ Yacc นะครับ ทั้ง Lex และ Yacc มีโครงสร้างหลักแบ่งเป็น 3 ส่วนเหมือนกัน โดยแต่ละส่วนจะถูกแบ่งออกด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์คู่นะครับ ดังนี้ โครงสร้างหลักของไฟล์ input เอ้ย input ของ Lex และ Yacc นะครับ มี 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับ เป็นส่วนการประกาศค่าต่างๆ หรือการ include ไฟล์ของ header หรือ library เข้ามาซึ่ง การประกาศทั้งหมดจะเป็นภาษา C และต้องอยู่ระหว่างเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ปีกาเปิดและเอ้ยแล้วก็ปีกาปิดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ส่วนที่ 2 เป็นส่วนของ regular expression นะครับ คือกฎที่ Lex ใช้ในการ matching หรือ grammar ที่ Yacc ใช้ในการหาความสัมพันธ์ระหว่างโทเค็นต่างๆ นั้นเอง ส่วนที่ 3 นะครับ เป็นส่วนสำคัญมากที่จะจัดการกับข้อมูลที่เป็นผลจากการวิเคราะห์ของ Lex นะครับ รวมไปถึงการเตรียมพร้อมการส่งต่อข้อมูลไปยังโปรแกรมอื่นอีกด้วย ซึ่งส่วนนี้จะเป็นภาษา C นะครับ
ค่ะ ตัวอย่างของ lex อย่างง่ายนะคะ ถ้าเราจะต้องการกรองเฉพาะเลขโดด digit เนี่ย เราจะเขียนกฎง่ายๆดังนี้ 0 ถึง 9 printf digit lex จะมอง 0 ถึง 9 เนี่ยว่าเป็นตัวเลขที่ตั้งแต่ 0 ถึง 9 แล้วเปลี่ยนเลขโดดให้เป็นคำว่า digit ทั้งหมด ส่วนข้อความอื่นๆที่ไม่สอดคล้องกับกฎจะถูกคัดลอกและส่งต่อไป ซึ่งถ้าเรามีจำนวนเต็มหลาย ๆ หลักใน input เนี่ยคำว่า digit จะติดติดกันหลายคำค่ะ ต่อนะคะ ดังนั้นเราจะต้องเพิ่มกฎเข้าไปอีกกฎหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเป็นจำนวนเต็ม ดังนี้ 0 ถึง 9 บวก printf integer ซึ่งเครื่องหมายบวกที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยหมายความว่าเลขใดก็ได้ตั้งแต่ 0 ถึง 9 ตั้งแต่ตัวหนึ่งขึ้นไป ดังนั้นถ้าสมมุติเรา input 1 2 3 จะได้ integer แทนที่เป็น digit digit แล้วก็ digit ค่ะ
ค่ะ มาดูตัวอย่างของ Yacc อย่างง่ายนะคะ เนื่องจากกฎของ Yacc เนี่ยเป็นเรื่องของ grammar เลยแสดงตัวอย่างดังนี้ค่ะ ก็จะมี present sim นะคะ ก็คือ subject แล้วก็บวก verb 1 ใช่ไหมคะ subject เนี่ยก็จะประกอบด้วย I you we they he she it นะคะ ส่วน verb ช่องหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น run walk talk แล้วก็ speak ค่ะ สามารถเขียนในรูปอีกอย่างหนึ่งได้นะคะ ก็คือ verb 1 แล้วก็ตามด้วย run นะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายคั่น แล้วก็ walk แล้วก็เครื่องหมายคั่น แล้วก็ talk แล้วก็เครื่องหมายคั่น แล้วก็ speak ค่ะ ต่อนะคะ ตัวอย่างจากข้างต้นที่อธิบายมานะคะ ก็คือ present simple เนี่ยประกอบไปด้วยประธานแล้วก็ตามด้วยกริยานะคะ บรรทัดต่อมาเนี่ยก็จะอธิบายประธานมีอะไรบ้าง โดยมีคำที่ทำหน้าที่เป็นประธาน 6 คำนะคะ คั่นด้วยเครื่องหมาย ขีดขีดขีดคั่นนะคะ หรือว่าหมายความว่าก็คือหรือค่ะ เช่นเดียวกันบรรทัดสุดท้ายที่อธิบายกริยาทั้ง 4 คำนะคะ ถ้าเราไม่ใช้เครื่องหมาย grammar ของเราเนี่ยก็จะมีความยาวอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นต้องเขียนบอก subject ทุกบรรทัด แล้วก็บอก verb ทุกบรรทัดอย่างตัวอย่างนะคะ
ข้อสังเกตนะครับ ส่วนย่อยที่สุดของ grammar อธิบายในตัวอย่างคือ I you we they he she it run walk talk และก็ speak นะครับ จะเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด เราเรียกว่า terminal นะครับ หรือ symbol ส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ T เรียกว่า non terminal นะครับ ซึ่งในตัวอย่างคือ subject และ verb 1 แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การเขียน T ด้วยตัวใหญ่ เป็นเพียงธรรมเนียมปฏิบัติเท่านั้น ซึ่งช่วยให้เราตรวจสอบได้เบื้องต้น ว่าเราเขียน T ครบหรือไม่ และ grammar ของเราอธิบายย่อยไปถึงส่วนย่อยที่สุดหรือยังนะครับ โดยภาพรวมของ Lex กับ Yacc ครับ นี่ก็จะเป็นโครงสร้างการทำงานดังภาพนี้นะครับ Input จะส่งไปที่ Lexer นะครับ Lexer ก็จะเป็นมาจาก Lex นะครับ แล้วก็ Regular Expression นะครับ ส่งไปที่ Parser Parser ก็จะมี Yacc นะครับ แล้วก็ Grammar แล้วก็ส่งไปที่ Output นะครับ สรุปนะครับ คือทั้ง Lex และ Yacc นะครับ นั้นเป็นโปรแกรมที่ทำหน้าที่คล้ายกับ Compiler เพื่อช่วยสร้างโค้ดภาษา C สำหรับสร้าง Compiler อีกตัวหนึ่งนะครับ ซอฟต์แวร์ที่เราต้องการสร้างอาจไม่ใช่ Compiler โดยตรง แต่มีลักษณะคล้ายในส่วนที่ว่าต้องรับเข้าข้อมูลเป็นข้อความที่มีรูปแบบ pattern นะครับ แล้วก็อ้างอิงมาจากเว็บนี้นะครับ แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ